ตำนานพระธาตุแช่แห้ง พระธาตุประจำปีเถาะ ศรัทธาที่สืบทอดนับร้อยปี เมืองน่านเป็นจังหวัดที่โอบล้อมด้วยขุนเขา และวิถีชีวิตที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง หากจะกล่าวถึงศูนย์รวมศรัทธาที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง คงหนีไม่พ้นพระธาตุแช่แห้ง พระธาตุเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ริมแม่น้ำน่าน ไม่เพียงเป็นโบราณสถานคู่บ้านคู่เมือง หากแต่ยังถือว่าเป็นพระธาตุประจำปีเถาะที่ผู้เกิดนักษัตรกระต่ายต่างเลื่อมใสศรัทธา เชื่อกันว่าการได้มากราบสักการะเพียงครั้งหนึ่งในชีวิต จะนำมาซึ่งสิริมงคล ความสุขสงบ และพลังบุญอันยิ่งใหญ่ แต่เบื้องหลังความงามสง่าและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุ ยังมีตำนานแห่งศรัทธาที่สืบต่อกันมา โดยเฉพาะเรื่องราวของหญิงสาวนามว่า ปทุมมา ผู้เป็นสัญลักษณ์ของการอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา ตำนานและหลักฐานทางประวัติศาสตร์เล่าว่า พระธาตุแช่แห้งสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ในสมัยพญาการเมืองเจ้าผู้ครองเมืองน่าน พระองค์โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากสุโขทัย โดยพระมหาเถรพรหมินทร์มอบพระธาตุส่วนหนึ่งให้แก่น่าน สถาปัตยกรรมของพระธาตุแช่แห้ง สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างศิลปะสุโขทัยและล้านนา ฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสอง รองรับเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ ปิดทองอารามตา เมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบองค์พระธาตุ จะส่องประกายสว่างดุจเปลวทองกลางท้องฟ้า ชื่อของพระธาตุมีหลายคำอธิบาย แช่ในภาษาเมืองหมายถึงการสรงน้ำหรือการชำระล้าง ส่วนแห้งหมายถึงความสะอาดบริสุทธิ์ บ้างก็เล่าว่าเดิมพื้นที่นี้เคยเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่เหือดแห้งไปจึงเรียกแช่แห้ง เพื่อสะท้อนความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เหมาะแก่การสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หนึ่งในตำนานที่ผู้คนยังกล่าวถึงคือเรื่องของนางปทุมมา หญิงสาวชาวเมืองน่าน ผู้มีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา เล่าว่านางเคยฝันเห็นพระพุทธองค์เสด็จมาโปรดสัตว์ และตรัสว่าสถานที่แห่งนี้จักมีพระธาตุมาประดิษฐาน เมื่อตื่นขึ้น นางจึงเชื่อมั่นและตั้งใจจะสร้างเจดีย์เพื่อเป็นที่รองรับพระบรมธาตุในอนาคต นางปทุมมาจึงถวายที่ดินและทรัพย์สินสมบัติส่วนตัวเพื่อก่อสร้างพระธาตุ เธอดูแลและอุทิศแรงกายแรงใจจนสิ้นอายุไข จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกให้พระธาตุแช่แห้งถือกำเนิดขึ้น ชาวเมืองน่านเชื่อกันว่าศรัทธาและการเสียสละของนางปทุมมาทำให้พระธาตุแช่แห้งไม่เพียงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ยังเป็นอนุสรณ์แห่งหัวใจที่มั่นคงในพุทธศาสนา ในคติล้านนา มีการกำหนดพระธาตุประจำปีเกิดทั้ง สิบสอง นักษัตร สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะหรือปีนักษัตรกระต่าย พระธาตุแช่แห้งคือพระธาตุคู่บุญ กระต่ายถูกเชื่อมโยงกับพระจันทร์ อันเป็นสัญลักษณ์ของความสงบเย็น สติปัญญาและความอ่อนโยน หากผู้เกิดปีเถาะได้มาสักการะพระธาตุประจำปีเกิดของตน จะช่วยเสริมบารมี คุ้มครองภัย และนำพาความรุ่งเรืองมาสู่ชีวิต คำกล่าวที่สืบต่อกันมาว่า ผู้ใดเกิดปีเถาะควรนมัสการพระธาตุแช่แห้งสักครั้งหนึ่งในชีวิต ยังคงเป็นแรงศรัทธาที่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ องค์พระธาตุแช่แห้งปิดทองเหลืองอร่าม ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดดอยเล็กๆ รายล้อมด้วยวิหารและอาคารประกอบที่แสดงศิลปะแบบล้านนาแท้ๆ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนน่านจึงไม่ควรพลาดที่จะขึ้นไปชมความงามและน้อมศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุแช่แห้งจึงไม่ได้เป็นเพียงโบราณสถาน หากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อ ศรัทธาและความเสียสละ ตั้งแต่การอุทิศตนของนางปทุมมา การสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จนถึงการเป็นพระธาตุประจำปีเถาะ ที่ผู้คนยังคงนมัสการมิเสื่อมคลาย พระธาตุแช่แห้ง คือร่องรอยประวัติศาสตร์ และศรัทธาแห่งล้านนาที่สืบทอดมากกว่า หกร้อย ปี ความงามของเจดีย์สีทอง ความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุประจำปีเถาะ และตำนานการเสียสละของนางปทุมมา ทำให้ที่นี่ไม่เพียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังเป็นหัวใจแห่งศรัทธาของชาวน่าน และผู้คนจากทั่วสารทิศ ใครก็ตามที่ได้มากราบพระธาตุแช่แห้ง จึงไม่เพียงได้สัมผัสความงดงามทางศิลปกรรม แต่ยังได้ซาบซึ้งในพลังศรัทธาที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และยังคงเปล่งประกายอยู่คู่เมืองน่านตลอดไป